ตัวนี้นะครับก็เป็นเครื่องกรอเทปนะครับที่ผลิตจากจีนนะครับสำหรับฟังก์ชันเข้าตรงนี้ก็คือ power on เสร็จแล้วตรงนี้ก็ กดเพื่อ กดให้รีเลย์ทำงานนะครับ เพื่อให้รีเลย์ส่งสัญญาณ enable ไปให้บอร์ด control ตรงนี้ก็ วัดความเร็ว DC motor แล้วตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์นะครับ กดปุ๊บนะมีไฟมาเลี้ยงเคาน์เตอร์ก็เคาน์เตอร์ก็จะแสดงผล เมื่อกดตรงนี้เขาปุ๊บ enable ตรงนี้ปุ๊บนะครับ รีเลย์ตัวนี้ก็ จะทำงานนะฮะเห็นว่ารีเลย์ตัวนี้ทำงาน หน้าที่ของรีเลย์ตัวนี้ก็คือ จะใช้หน้า contact เนี่ยนะฮะส่งสัญญาณ enable มาให้บอร์ดตรงนี้นะฮะตรงนี้เป็น DC บอร์ดสำหรับควบคุม DC motor ตรงนี้นะควบคุม speed DC motor ตรงนี้ก็เป็น enable board เป็นสัญญาณ enable เสร็จแล้วตรงนี้ก็ เป็น terminal สำหรับต่อ potential meter หรือต่อ pot นะฮะตัวปรับ speed หรือค่าความต้านทานที่ปรับค่าได้เพื่อที่จะปรับ speed นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับก็ F1 F2 ก็เป็นพอร์ตสำหรับต่อ กับขดลวดฟิวส์นะครับกรณีที่ใช้มอเตอร์แบบ separate exciting นะครับมีการ control ทั้งขดลวดฟิวส์แล้วก็ armature นะครับ ซึ่งแรงดันที่ออกจากฟิวส์ตรงนี้นะครับ ก็ออกจาก bridge rectifier ซึ่งตัวนี้นะครับก็ต่อ เอาไว้สำหรับต่อกับมอเตอร์ที่ใช้กับ มอเตอร์ที่มีขดลวดฟิวส์แต่ว่าตรงนี้เป็นน่าจะเป็น permanent magnet นะฮะไม่มีขดลวดฟิวส์เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ได้ใช้ นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับคู่นี้ ก็จะเป็น input เข้าบอร์ดนะฮะ220 เสร็จแล้วตัวนี้แรงดัน output นะครับ DC output ก็ออกตามที่ command สั่งมา หรือออกตามที่ potential meter สั่งมานะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับการควบคุม speed ก็จะใช้ SCR เนี่ยนะฮะเป็นตัวควบคุมนะครับ ก็คือใช้SCR rectify หรือใช้ rectify control นะฮะเขาเรียก rectify control ก็คือ rectify แบบ control ได้โดยใช้ SCR ควบคุม
มีครับ ได้แค่
ไอ้ตัวนี้นะฮะก็เป็น potential meter หรือค่าความต้านทานปรับค่าได้หรือ pot เนี่ยนะฮะตัวนี้ลองวัดค่าความต้านทานดูแล้วปรากฏว่าไม่หือไม่อือเลยนะฮะค่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย เพราะฉะนั้นก็จะไม่มี command ส่งเข้าไปในบอร์ดตัวนี้นะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ ยังควบคุม speed ไม่ได้ ไม่สามารถควบคุม speed ได้นะครับ เพราะว่าไม่มี command เข้าไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็รออะไรนะฮะรออะไร รอ potential meter ตัวนี้นะฮะหรือค่าความต้านทานปรับค่าได้ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ทำการปรับ ซึ่งก็ต้องรอดูผลนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับณตอนนี้ ลองต่อตรงดูแล้วมอเตอร์ทำงานนะฮะไม่มีปัญหามอเตอร์ไม่มีปัญหา สัญญาณ enable จากรีเลย์ตัวนี้นะครับ ก็มีจ่ายเข้ามานะครับ Input ก็ 230 220 โอเค เหลือ Output จุดเดียวนะฮะที่ บอร์ดนี้ไม่จ่ายออกมา แล้วก็ potential ตรงนี้ไม่ส่ง input เข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นะฮะ เกร็ดความรู้สำหรับ การควบคุม DC motor ด้วย SCR นะครับ control ด้วย เขาเรียกว่า control rectify นะครับ rectify ที่ปรับค่าได้นะครับ